มีเพื่อนสมาชิกเพิ่นสังเกตเห็นแวบๆ ว่าซั่นเด้ อยากเห็นว่ารถเข็นของยายนี่เฮ็ดมาจากหยัง รถยู้ฮำบ้านเฮานี่ เดี๋ยวผมสิ เพิ่นว่าขอแบบละเอียดนะครับ ตัวฝาปิดเนี่ยก็ให้ช่างไม้แถวบ้านนี่แหละครับเฮ็ดให้ เฉพาะเลยเด้ ปิดฝาปั๊บพอดีถังเลยนะครับ รถเข็นคันนี้เฮ็ดมาจากถังนะครับ ถังแดงนี่ครับ บ้านเฮาเอิ้นถังแดงเนาะ สังเกตเบิ่ง คันเต็มถังเนี่ย ตีเป็นสี่ส่วน ตัดออกไปส่วนหนึ่งครับ สิเหลือ 3 ส่วน 4 ของถังเนาะ นี่แหละ ตัวขอบเนี่ยก็จะมีเหล็กฉากมากันคมกันบาดเทิงๆ นะครับผม การใส่ล้อนะครับ ล้อทั้งหมดจะมีสามล้อนะครับ เบิ่งนี่ คู่นี่เป็นคู่หน้านะครับ เป็นเชื่อมเข้าถังได้เลย คู่หน้า ล้อหลังเนี่ยเป็นแบบหมุนได้นะครับ เนี่ยจะหมุนได้ บ่รู้ว่าอันไหนทั้งหน้าทั้งหลังละ แต่ว่าให้มันมีอันหมุนได้อันนึง การเชื่อมนี่มีแผ่นเหล็กนะครับ ฮองถังนะครับ เฮาสิบ่เชื่อมให้น้ำหนักเขาตกลงใส่อันนี้เต็มๆ นะครับ มีเหล็กฮองนำ นี่นะครับ ง่ายๆ ครับ บ่ยาก คันผู้เป็นช่างเพิ่นเห็นเพิ่นก็ โอ้ย ส่ำนี้หนึ่งบ่ โลดดอก ครับ ถือเป็นตัวเลือกนะครับ เป็นแนวทาง ประหยัดได้ก็ประหยัดละเฮา